Okay, let's go.
ไป จากศิลาไปแบบหา
แฟนแฟน
แจ๊
อ๋อ
แก้วให้แก้ว
ครับเพื่อนเพื่อนเป็นบอกเพื่อนครับก็เลยเพื่อน ก็แจ้งมาในกลุ่มว่าจะ บอกอะไรเงี้ยครับก็เลยผมก็ถือโอกาสให้เพื่อนเลย เป็นอุปกรณ์ก็ ต้องเซ็ตข้อหัวใจ ก็ว่าได้ได้ด้วยกับบ้านเกิดด้วย
ตอนแรกไป นี่บ่อย
โรงพยาบาลศรี ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ นานมาก
ตอนแรกหลายคนว่าเป็นโอกาสพิเศษอะไรยังไง
อ๋อไม่มีครับเอ่อเรียกว่าประจวบเหมาะมากกว่าครับประจวบเหมาะมากกว่า
ความแน่นอน
คือหนึ่งพอเป็นเพื่อนอ่ะแล้วก็รู้สึกว่า เอ่อเพื่อนเป็นหมอแล้วเพื่อนเพื่อนได้ใช้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ เอ่อเราก็เลยแบบโอเครู้สึกสบายใจที่จะที่จะแบบทำบุญมอบเป็นทุนในการไปซื้อจากอุปกรณ์การแพทย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ เอ่อทำเรื่อง
บอกเนี่ย
ไม่ครับโอนเรียบร้อย
ก็คือเพื่อน
โอนเอาครับ
เพื่อนบอกโอนปั๊บเลย
ครับแล้วก็ดูศึกษารายละเอียดอะไรเงี้ยแบบถามรายละเอียดจริงๆแบบว่าเออเออเอาไปใช้ยังไงเออแล้วเราก็ศึกษาด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ เหมือนกับเพื่อนด้วยเลยสบายใจเรื่องก็เลยเลย
โอ้ยเป็นหนึ่ง
ผมก็ก็ทำบุญทั้งกับศาสนาพุทธศาสนาทำบุญให้กับโรงพยาบาลกับเพลงกับอะไรนะครับก็ ก็ก็เรื่อยๆครับผมก็เราก็รู้สึกว่าอะไรที่เรา พอมีเราก็ได้เราก็เราก็ทำเป็นโอกาสและจังหวะมากกว่าแต่เราไม่ได้ทำจนแบบเกิน ทำตลอดเวลาหรือว่าอะไรบางอย่างเกินตัวช่วงนี้ใช้เงินเยอะก็อาจจะแบบไปเป็นทำช่วงนี้เออพอแบบมีเงินเข้ามาก็ทำอะไรอย่างเงี้ย ใช่
ข่าว
อ๋อ
เรางานไปซึมมาเลย
เรื่องนี้ก็ยากนะครับเอ่อเรื่องของการแบบบริจาควัตถุเงินหรือว่าไม่ อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวนี้ก็มีทั้งคนที่หวังดีแล้วก็มีทั้งคนที่แบบคิดไม่ดีอะเนาะเราหวังผลประโยชน์กับคนที่แบบอยากช่วยเหลือคนอื่นอะไรเงี้ยครับ ทีนี้เราก็ต้อง เริ่มต้นที่ตัวเราแล้วแหละไม่ได้ศึกษาหรือว่าสอบถามข้อมูล รายละเอียดจนชัดเจนที่สุดที่เราจะทำได้หรือว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ได้จริงๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคร้ายของ นี่นะฮะหรือว่าเขาก็ได้กลับมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมว่าทุกวันเนี้ยเวลาคนเราเดือดร้อนไปบ่อย เขาเข้าใจหัวกันก็จะช่วยเหลือกันแจ้งตำรวจบ้างล่ะนะครับผมปกป้องกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือเป็นเรื่อง ที่ดีของคน เราเป็นอะไรที่มันปกติไม่ถูกต้องกฎหมายอะไรเงี้ยผมว่า เอ่อการที่เราจะกล้าออกมาแสดงออกแล้วแสดงจุดยืนเราผมเป็นเรื่องที่เราแบบ
ข่าวที่เกี่ยวกับวงการบริจาคที่แบบด้านลบอะมันมีผลกับเราค่ะเวลาเราอยากทำบุญเราอาจจะแบบเอ้ยลังเลหรือว่าคิดเยอะขึ้นอะไร
มันมันก็มีนะครับ มันก็มีมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับในยุคสมัยนี้อะไรแบบอย่างมัน transaction มันเร็วมากโอนเงินแป๊บเดียวนะครับอย่างโอินเทอร์เน็ตเห็นแล้วเราก็รู้สึก เวทนาน่าสงสารอยากจะช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เออเราไม่ต้องพิจารณาดีบางทีอาจจะรอสักวันสองวันก็ได้หรือว่าจะมีอะไรมาสะกิดใจเป็นดาวมาบอกมีแบบเดินมาแบบโพสต์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เป็น ประมาณนั้นแต่ว่า เอ่อส่วนใหญ่แล้วตัวผมเองก็ทำกับคนที่เรารู้จักทำกับคนที่เราสนิททำกับคนที่เราได้ไปสัมผัสและเป็นความรู้จักเขาแล้ว
แต่ช่วงนี้ขอเปลี่ยนโหมดหน่อยพอดีว่าแฟนเราอ่ะยาย่าก็ขู่ไว้ว่าแบบว่าเออแต่แบบแบบแบบ ภาพติดติดพักที่เจอว่าอะไรแบบนี้เออเออเขาบอกเขามาเปล่า
เหรอ เกินครับเกิน
เกินมาแล้วสิบครั้งเหรอ
วันละกี่ครั้งเองครับเธอ
ไม่หรอกครับแซวแซวเล่น ผมเรื่องปกตินะครับผมผมกับญาญ่าที่แบบ เอ่อเป็นเรื่องแสดงความรักในเรื่องปกติเลยครับ อยู่ที่ไหนก็แบบว่ามันก็เราก็ เราก็ชัดเจนรู้สึกเราได้เลยครับอาจจะเพราะว่า ส่วนหนึ่งเราอาจจะถูกแบบว่าเลี้ยงดูมาแบบ ทั้งไทยและเทศมั้ง ใช่ไหมฮะอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันเราก็สบายใจที่เราทำแบบนั้น ก็ไม่ได้แบบอะไรที่มันน่าเกลียดหรือว่าไม่เหมาะสมจนเกินไป
ตอนนี้หลายคนแซวคนโสดลุยได้แล้วมา
เราเข้าใจ คนโสดก็อยู่ได้ครับผมอยู่ที่แจ็ค
แรง
แซวเล่นแซว
แรงมาก
แซวเล่น
เออ
คนโสด
ขอโทษก่อนเนาะ
คนโสดก็อยู่ได้
เออ
เป็นโสดก็มีความสุขความรักก็มีความสุขครับผม
อ่า
ยาย่าบอกว่าต่อให้กันบ่อยเราก็เหมือนครั้งแรกตลอดเลยแบบเราเนี่ยถึงอยากถึงอยากเดินจะซื้อหรือเปล่า
ครับ จริงครับ ก็
ยอมรับแบบนานๆเลย
ก็ จริง ทุกวันก็เป็น มันก็การแสดงความรักแล้วก็แบบก็คือมีความสุขที่เราแล้วยิ่งช่วงนี้ใกล้แต่งงานเรารู้สึกว่ามองเขาทีไรเรารู้สึกว่าแบบเราขอบคุณเขาอ่ะ เออเราซาบซึ้งในสิ่งที่เขาทำให้เราอะไรเงี้ย เออเราก็รู้สึกแบบ มีความสุขครับมีความสุขอะไรเงี้ย
เปลี่ยนหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วพี่แจ๊ค
ตอนนี้นึงนะ พี่แจ๊คต้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ พี่แบร์ไปพี่แบร์ไปทำให้เก้า ขอหนึ่งรูปจ้าข้องในเกิดมาอีกนะหนึ่งสอง